พญานาคพอดี
ครับ
จักยากอีหยังยังว่ายาก
<laughs> ยากหลายแนว
บ่คนหลาย มีเต่า
ออกพรรษา สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ya Me Hey Channel ช่อง Ya Me Hey ปากปลาแดกครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าพุทธนิมิตรังสีนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางวัดพระอาจารย์ฉลาดนะครับ เพิ่นสร้างรูปปั้นพระศิวลีนะครับ 32 องค์นะครับ แล้วก็จะมีงานวันที่ 32 วันที่ 23 นะครับ ตุลานะฮะ ผมก็มีโอกาสมาทำบุญวันออกพรรษา แล้วก็ได้บอกเพิ่นว่าจะเอาหินมาเทนะครับ หินมาโรยทางเข้านะครับ ถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะครับ ผมสั่งรถดำมานะครับ รถ 6 ล้อนะฮะ ดำละ 2,500 นะครับ ดำละ 2,500 นะฮะ ตั้งต้นที่หนึ่งดำ ถ้าผู้ใดอยากร่วมนะครับ อาจจะเป็นผู้ละ 10 ละ 20 ผู้ละ 100 200 นะครับ อาจจะได้นะฮะ สามดำห้าดำขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งพี่น้องนะครับ ตรงนี้ก็จะ เพิ่นเฮ็ดทางเข้ามาก็จะเป็นพญานาคปิ่นทอง พ่อปู่ ปู่พญานาคศรีสุทโธนะครับ นะ แต่ว่าพื้นนี่มารอบก่อนนี่แฉะขนาด เพราะว่าฝนตกนะครับ ผมก็เลยบอกเพิ่นว่า เดี๋ยวผมสิเอาหินมาถวายนะครับ ถืกเลขบ่ถืกเลขบ่ฮู้ แต่สิเฮ็ดนะครับ อันนี้สวยนะครับ เคยถ่ายลงเทื่อหนึ่ง แต่มื้อนี้บ่มีแดดเดียวครับ นะครับ